เรื่องต่อไปนะครับอยากให้คุณผู้ชมตั้งใจฟังให้ดีนะครับเพราะจะพูดถึงเรื่องของไข่สีขาวแต่เป็นไข่ไก่ เฮ้ยปกติไข่สีขาวไข่เป็ดไม่ใช่หรอ ซึ่งไข่ที่ว่านี้นะครับเป็นไข่ของฟาร์มชื่อเขาใหญ่ดงพญาไก่ไทยอำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรีฟาร์มชื่อเขาใหญ่นะครับแต่ไม่ได้อยู่โคราชอยู่ที่ราชบุรีครับเราจะไปคุยกับคุณมิ้งนะครับหรือว่าคุณปรียนันท์ปานแก้ววัย 33 ปีผู้จัดการฟาร์มเขาใหญ่ดงพญาไก่ไทยกันครับ คุณมิ้งสวัสดีครับ ไข่สีขาวที่เห็นเนี่ยเป็นไข่ไก่ใช่ไหมครับไม่ใช่ไข่เป็ดชัวร์นะครับพี่
เดี๋ยวมิ้งแนะนำหยิบให้ดูนี่นะคะ นี่คือไข่ไก่ของฟาร์มเราค่ะ เป็นสีขาว ตอนแรกจะเรียกว่าไข่ไก่ก็เป็นเป็ดกับไก่ก็ไม่ใช่นะคะ ก็เลยเป็นไข่ไก่ปกติเนี่ยแหละค่ะ เป็นพันธุ์ White Bangkok ค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ พันธุ์นี้มีอยู่แล้วที่เมืองนอก แต่ว่าเอามาเลี้ยงที่ไทยแล้วไม่ประสบความสำเร็จนะคะ เพราะว่าด้วยสภาพอากาศเองอะไรเองก็ตามนะคะ เราก็เลยคิดว่าอยากได้พันธุกรรมของไก่เมืองนอกตัวนี้ เพราะว่าปีนึงเนี่ยมันไข่ได้317 ใบ แต่ไข่ของเมืองไทยเนี่ยค่ะจะไข่อยู่ที่220 ใบ เราอยากได้มันมาเลี้ยง เพราะว่าใน1ปีเราจะได้ไข่เยอะขึ้นนะคะ กว่าพันธุ์ปกติทั่วไปเราจะเอายังไงให้มันมาเลี้ยงได้ เราก็มีการพัฒนามันขึ้นมาค่ะ ตอนนี้เสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยแล้วค่ะ มีจำหน่ายไข่เรียบร้อยแล้วค่ะ ตอนนี้เป็นไข่ตัวนี้ก็สามารถเลี้ยงเป็นโรงเปิดนะคะ โดยใช้อากาศรอบๆนี้ได้เลย ไม่ว่าจะร้อนมากฝนมากหนาวมากต้องบอกก่อนว่าสวนผึ้งเนี่ยค่ะ หน้าร้อนก็ร้อนมาก หน้าฝนก็ฝนตกเยอะ หน้าหนาวก็หนาวมากค่ะ ไก่ตัวนี้ทนต่อสภาพอากาศได้ดีค่ะ แล้วก็สามารถเลี้ยงได้ทุกพื้นที่ เพราะว่าถ้าผ่านสวนผึ้งไปแล้วคิดว่าภูมิอากาศในประเทศทุกจังหวัดนะคะสามารถเลี้ยงได้แน่นอน
ไข่ไก่สีขาวต่างจากไข่ไก่ที่เป็นสีเนื้อทั่วไปยังไงบ้างครับ
แตกต่างค่ะ สีของไข่แดงค่ะ ไม่เหมือนกัน ตัวไข่ไก่อะค่ะ ก็จะเป็นสีไข่แดงของไข่ไก่ ไข่เป็ดก็จะเป็นสีไข่แดงของไข่เป็ด ไข่ไก่ของเราเนี่ยนะคะ เนื้อมันอาจจะหนึบมากกว่าเวลาต้มนะคะ แล้วก็ไข่แดงของเราเนี่ยก็จะเป็นสีแดงออกส้มไปค่อนข้างไปทางไข่เป็ดค่ะ อันนี้ก็คือแยกออกเหมือนกัน ระหว่างไข่ไก่ทั่วไปที่เป็นสีนี้ใช่ไหมคะ กับไข่เราเนี่ยค่ะ อันนี้ก็จะมีออกความเหลืองส้มค่ะ ของเราก็จะไปทางส้มออกเกือบแดงเลยค่ะ
แล้วเรื่องของรสชาติล่ะครับต่างกันไหมครับ
อันนี้ต้องบอกก่อนเลยนะคะ ว่าไข่ไก่จากฟาร์มเราเนี่ยค่ะ มีคุณประโยชน์มาก เพราะว่าเราใส่ใจทั้งเรื่องการเลี้ยงอาหารต่างๆนะคะ ตัวนี้บอกเลยว่าวิตามินเนี่ยเยอะกว่าทั่วไปนะคะ และที่สำคัญเลยรสชาติเนี่ยค่ะ เวลาต้มแล้วอ่ะไข่ขาวมันจะมีความหนึบมากกว่าค่ะ เวลาเอาไปทำอาหาร เช่นพวกเอาไปผัดไข่ใส่ผักอย่างนี้นะคะ ที่เคยกินก็ตัวนี้ค่ะไข่ออกมาก็จะเป็นออกสีออกส้มๆดูน่าทานมากกว่า เพิ่มสีสันให้อาหารได้ดีเลยค่ะ ตัวนี้
ยอดขายของไข่ไก่สีขาวเป็นยังไงบ้างครับ
พูดไปแล้วจะหาว่าคุยนะคะ ตอนนี้ <laughs> ยอดจองไข่นะคะยาวไปถึงต้นเดือนตุลาคมอะค่ะ ก็คือวันหนึ่งเราจะออกได้ประมาณ100แผงถูกต้องไหมคะ100แผงเนี่ยจองเต็มทุกวันนะคะ เย็น4 โมงก็จะมีคนมารับ เขาจองไว้ถึงเดือนตุลาเลย เขาจะพูดเลยว่าหนูบอกวันนี้เต็มใช่ไหมคะ เขาก็จะบอกว่าเดี๋ยววันพฤหัสมาเอา วันพฤหัสเต็มมางั้นขอวันศุกร์วันเสาร์นี้ก็คือเต็มถึงเดือนตุลาแล้ว มีการซื้อซ้ำตลอดนะคะ
สำหรับใครที่อยากลองไข่ไก่สีขาวนะครับ หรือว่าไข่ไก่ของฟาร์มเขาใหญ่ ดงพญาไก่ไทยครับ ก็สามารถติดต่อหรือว่าสอบถามได้ตามที่อยู่ที่ขึ้นหน้าจอได้เลยครับ อยากเป็นไข่ให้เธอเจียว เพราะคนใดที่ถูกเจียว คือคนเดียวที่ถูกใจ